มีฐานด้วยเดี๋ยวมึงเอามึงรถอะไรรถม้า รถม้า
มีดาบหรือเปล่า
รถม้าแต่มึงเอาถ่าน ฮะ
มีทองไปขายเหมือนเดิม
มึงดาบกูไม่กระบองอ่ะ อุ้ยมีนี่ด้วย
จริงเหรอ
magic wall กูนึกว่ากูอยู่โลกไวไซเบอร์
What the
อันนี้อะไรเนี่ย mana stone ไม่มีหิน mana ด้วยว่ะ และนี้อันนี้แขนขวาไอ้รองเท้าขวา รองเท้าอัศวินแขนอัศวิน
เดี๋ยวนะรถม้าแต่ใช้ถ่าน
ใช่ เอ้ยมีแมกกาทาด้วย
อ๋อเป็นฟิว
แล้วก็ mana potion อ๋อเรามี mana ต้องใช้แทนกระสุนแล้วมั้ง
เราซื้อฟิวอีกอันหนึ่งแล้วกันมันจะได้100 พอดี
เกมนี้ เอ้ยเอ้ยมีขวานด้วย100 บาทซื้อกูหน่อย แม่ครับผมอยากได้
อ๋อ มีเงินในมือไหม
มีเออไม่ มีอยู่10 บาท มี potion
ถ้าเอาไปเติมอนาคตหมดแล้ว
potion speed กับ potion ฮิวเลือด
เฮ้ยถ้าเราสลับอาวุธกันเป็นไงวะ
เอ๊ะ มันทิ้งได้เหรอไม่ได้นี่หว่า
ได้ อ่ะลอง ไม่ได้วะ เฮ้ยได้วะ <laughs>
คนไม่เข้ากับซ้ายมึงเลย
เป็นไงวะ
นี่เดี๋ยวกูจะขับให้ขับ
ท่านทำไมท่านใช้ดาบเล็กอย่างนั้นล่ะ
พลังเวทพลังเวทที่เรียกว่าเชื้อเพลิงอ่ะเข้าใจไหม ด้วยพลังแห่งการเคลื่อนที่ของฟิสิกส์และกฎนิวตันจงบันดาลให้เจ้าม้า
ทางซ้ายครับท่านท่านเดี๋ยว
เออจะ จงบันดาลให้เจ้าม้าข้างหน้าของฉันนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยเถิด แล้วทำไมเราไม่
เอาล่ะตอนนี้กำลังสลับอาวุธกันใช้งาน
สลับ เอา damage กูจะลดลงไหมเนี่ย
ข้างหน้าเป็นท่านกอบบินครับท่าน
เพราะว่ากูจะ damage แรงเพราะตัวกูนะไม่ใช่
มา
damage แรงเพราะ
เฟี้ยวเหรอ
เฮ้ย damage เข้า19เนี่ย
เข้า24เฮ้ยของดีนี่หว่า
โอ้ย โอ้ไม้กระบองกูดีกว่าเยอะเอาไม้กระบองกูคืนมา
อะไร
ไม้กูคืนมา กู damage เพิ่มขึ้น 1.5กูใช้น่าจะคุ้มกว่า
เอาไป
ในนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ถังไม้ แล้วก็ถ่าน เฮ้ยเจอโจรเหรอเฮ้ย
เฮ้ยตัวแปลก
เฮ้ยโจรปล้นโจรปล้นเราต้องช่วยเจ้าหญิงถ้าในอนิเมะแนวแฟนตาซีมันก็จะประมาณนี้ นี่ จะกูรูปเลย ลูกช้าเกิน
ๆเฮ้ยตีโจมตีไว้โจมตีไว้โจมตีไว้หลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกค่าหลบหลีกสูง
อุ้ย damage 56
โคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยมีน้ำยาฮิวอ่ะ ไม่นะ
นี่เข้า 14เหมือนเดิม
อันนี้น่าจะเป็นรถขนสินค้าถ้าให้กูเดา
นี่เป็นสินค้าที่เราเอามา
แล้วนี่ไงจริงด้วย potion shop มีป้ายเขียนพอดีเลย โหมืออย่างนี้เลย
มืดงี้เลยเหรอท่าน เฮ้ยเฮ้ยร่วงร่วงร่วง
เอ้ยมีคนร่วงมีคนร่วงมีคนร่วง
เออร่วงมาใต้ม้า
ตายรถลาก
โอเคนั่งดีๆแล้วกันไปเลย
และกลางคืนจะมีตัวอะไรมาไหมนะ
รู้สึกเหมือนมีนะมีจริงด้วยได้ยินเสียงแล้ว
ไอ้ยโจร
ตัวดำๆท่าน
ตัวอะไรวะมันสู้กันเองเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาสู้กันเองเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอ้ยเอ้ยกูเชียร์คนชนะ อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูโดนล่ะ
เอ้ยมีตัวไล่เวทด้วยอุ้ย
มึงให้อุ้ย
อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ย แล้ว
มันเล็งฆ่าแทนแล้ว
ขึ้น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 อุ้ยไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมา อุ้ยไอ้ดำถึงแม้ว่ามันจะ โหดนะแต่มันตีสองทีก็ตาย ทีนึงก็เก็บครึ่งหลอดอ่ะ เอ้ยเอาไปขายได้ Shadow Creature
ไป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 รีบไปกันเถอะก่อนที่มันจะมาระบุกันเองตอนนี้
เอ้ยไอ้ดำไอ้ดำมันเป็นศัตรูกับทุกสิ่งเลยอะ กอบบินมันก็เป็นศัตรูด้วย ไอ้ยเกมนี้ออกจะดีนะแบบคนละเผ่ากันเนี่ยเออเดินดีกัน
อะไรบอ เรากำลังออกเดินทาง
พี่โนมทำอะไรได้บ้างนะ
โนมสามารถลดเลือด15%แต่จะเพิ่ม damage 15%
เพิ่ม damage มันระยะประชิดเหรอ
น่าจะใช่
อ้าวทำไมเพิ่ม damage ด้วยวะ
มันเขียนว่า attack นะไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิมันลด attack 15จริงๆมันลดไว้ health ลด15แล้วเพิ่ม attack damage 15นะ
หยุด
แต่ทำไมเดินเร็ว
หยุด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 ฝั่งซ้ายมีตัวจะเข้ออกไปตีหน่อย
เป็นไปได้
เรียกว่า เรียกว่าวิสาจวะ
เก้าอี้หายไปแล้ว
เอ้ยเหมือนร่วมม้าวะ มันดูไม่ มาทำร้ายเราเนี่ย ตัวเหี้ย
ท่านข้าว่าไม่ใช่ละ
ตัวเหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีโคตรเหี้ยตัวหนึ่ง
มันมีตัวเหี้ย
สีน้ำเงินเอ้ยสีดำสีดำ
ขี่ได้
เอ้ยโอเคได้สัตว์เลี้ยงใหม่
แล้วมันไม่หนีเราด้วย
ขี่ไงอะ
แล้วมันขึ้นไปข้างหลังเลย ไอ้เหี้ยดำสัตว์
โอเค ได้ละไปละ
เท่านี้กูก็ไม่สามารถมึงไม่สามารถมาล้อกูได้ว่ากูวิ่งช้าละ ไหนหน่อยซิมีที่ไหนเอาไปขายได้บ้าง
สโต
สโตร์มีที่เดียวเดี๋ยวนี้
โอ้ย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 โดนเหี้ยทับ
โดย
นี่ไงโจรตัวละ15 บาท
เหี้ยตัวละ15 บาทเหรอ
อะไรไม่รู้ตัว100 บาท จริงๆเหี้ยก็มีราคานะแต่ไม่กล้าขาย
ผมอยากได้ขวาน เฮ้ยน้ำยาฟรีน้ำยาฟรีโกโกโก
แต่กูไม่ได้สักอันเลยโอ้โห
ไม่ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บจีน
อยู่ไหนวะ
85 บาทเหรอ มันอยู่ในตัวหรือเปล่า
ไม่มี
มันใช้ไปแล้วหรือเปล่า
เหรอ
มานามันเพิ่มไหม
เออเหมือนจะใช้ไปแล้ว
มานา
เพิ่ม
เออนั่นแหละ reload เดี๋ยวดิ
อี reload จริงด้วย
อ๋อหนึ่งมานาจะได้หกนัด ฟิวหมดนี่หว่าลืม
เตอร์เฮล
ฟิว
มันมีโจรว่ะ
มาไหนกูขอลองใช้เวทมนต์
ได้เวลาละ อาวุธที่เรามีกัน
เวทมนต์ที่กูเรียนรู้มา
เอาละ เอานิ่งเลย
เอา เอาวาเคได้ปะล่ะ
เฮ้ยเร็วอยู่โป้งโป้ง
กูตีช้า
เอากระสุนหมด reload ซื้อตัว150อะคุ้มเลย
เฮ้ย ตีช้าหมดเลยอ่ะ potion ฮิวเลือด potion อะไรวะ
มานา
mana ซึ่งเก็บไว้ในตัวด้วย ทำไมมันตีช้าจัง เราก็ตีเร็วนี่หว่า อุ้ยนั่นมันเห็ดปูนนี่นะ
ลองดีกว่า ลองเข้าไปเช็คดีกว่า
จอด ทิ้งอะไรมาเนี่ย
เอาละเรียกราชรถประจำตัว
มีด้วยเหรอ
มี
ใช้กูไม่มีวะ
เฮ้ยมันมี ซอมบี้เฮด เฮ้ยมานาโพชั่น
เอามาให้กูขี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่จะปล่อยให้ผมใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้นะลูกพี่
ต้องใช้heal pot อะอะไรคือ heal pot วะ
อ๋อนี่หมู่บ้านเห็ด
ไม่นะ ไม่นะน้องตัวเฮ่ของฉันเอามาหายไปแล้วปลอดภัยละตัวเฮ่
นี่แหละ อุ้ยดีนะเนี่ย
ตรงตัวเฮ่
ไอตัวนี้เลือดอึด ตัวเฮยังอยู่ไหม
อยู่
คำย่อคำสั้นๆมั้งแบบ healing potion
เออเป็นไปได้
นี่ซึ่งกูมีอยู่ขวดหนึ่งพอดี กูกินเองดีกว่าก๊อกก๊อกก๊อก
หาอะไร
นี่อ่ะจริงด้วย
เฮ้ย ตื่น
เนี่ยแล้วผมก็ต้องเป็นคนชุบชีวิตคุณทุกทีเลยอ่ะ
ผมก็ไม่ได้อยากจะแท้งหรอกนะ
แต่คุณไม่หัดชุบตัวเองบ้าง
แต่สถานการณ์มันทำให้เป็น เก่งนะทำตัวเองได้
คุณช่วยตัวเองเถอะ
เฮ้ย อะไรอะ
ไม่มีไม้กวาดด้วยเหรอ
เออกำลังจะถามเลยมันใช้งานได้ไหม
ไม่ได้ เอาไปขายได้มั้ยอุ้ยอันนี้ระดับ epic เลย
มันเป็นจังนะ
เห็ดอะเห็ด
ไหนว่าเห็ด
เนี่ยเห็ดเห็ดเห็ดสีน้ำเงิน
เฮ้ยมันมีอันนั้นด้วยเมจิกวอล
เดี๋ยวผมไปเป็นแท้งให้
กระสุนหมดแล้ว
ผมมีเลือดมากกว่าคุณ โอ้ย
ก็ช่วย
ผมเจ็บ
ช่วยทำเป็นตัวเป็นแท้งมากกว่านี้หน่อย
คุณระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดมาได้ไงวะเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
มันกำลังไปข้างหลังคุณ
โอ้ยเฮ้ย
ผมไม่มีพลังเวทเหลือไอ้ยผมไม่มีน้ำยาฮิวเหลือให้คุณ
อืมก็ไม่มีเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อยิงทีเดียวแอะ
ชิบหายแล้ว
ไม่นะเหี้ยหลุด
โอ้ยกูจะตาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดอยู่
รอด
โอ้โหโอ้ my god แล้วไอ้เบอร์เกอร์นี่กินได้ไหม บวกหนึ่งเบอร์เกอร์อ๋อสกุลเงิน
อย่าลืมเอาเมจิคิวไปด้วย เฮ้ยตรงนู้นน่ะตรงนู้นคืออะไรอ่ะไกลๆอ่ะ
ไม่กิน ไปไม่ได้แล้วว่าเลือดกูน้อยเกินเดี๋ยวเราน่าจะเอาไปแค่นี้แหละ เราอย่าเสี่ยงดีกว่า แต่ตีเร็วอะไรดีละเอ้ยฝั่งขวา เฮ้ยมันมีการสู้กันด้วยเฮ้ยทหารกับกอบบินสู้กันเราควรช่วยฝั่งไหนดี
งั้น
ฝั่งที่ชนะแล้วกัน
กูช่วยดู
ช่วยฆ่าฝั่งที่ชนะเอ้ยมันมีตัวที่อยู่ข้างบนอ่ะใช้ หน้าไม้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อย พี่ครับพี่ใช้หน้าไม้เหรอครับ ขอฆ่าหน่อยนะครับโอเคครับ พี่ใช้หน้าไม้ขี้โกงนะครับไปบอกว่าให้ ฝั่งนี้เอ้ยฝั่งนี้พินเชียเอาอ่ะโอ้ยแม่หน้าไม้นี่วะ พี่ครับพี่ครับพี่ใช้หน้าไม้ขี้โกงนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยแดง
เอ้ยมอนมึงอย่าไปฆ่ามันดิ มอนมันถูกมึงไม่เห็นเหรอเหี้ยมันถูกจับอะเนี่ยมึงจะฆ่ามันได้ลงคอ
กู
โจรแม่งมา
จะฆ่ามันเรียบร้อย
ไปนึงมอนกูขอ potion หน่อยโจรกูเลือดจะหมดเลือดจะหมดหรอ
ได้ เอาไป
ไอ้ดำไอ้ดำจ้องหน้ากูใหญ่เลย
ไหนไหนใครมีปัญหา
เอาขวานหาย อ๋อเมื่อกี้กินน้ำยาอ๋ออ๋อโอเค เปิดไปกินน้ำยา ไหนเหี้ยแดงอยู่ไหน
อยากเห็นอ่ะ
มึงนี่มันเหี้ยจริงๆโหเหี้ยมันของมีค่าเต็มเลย <gasps> มันชื่อว่าอะไรอ่ะ เลสลิซาร์ดเนี่ยจริงด้วยลิซาร์ด
เป็นขี่เลย
ก็เรียกแบบไทยบ้านๆก็เฮีย ขวาอะไรมันเรืองแสงอ่ะ
เฮ้ย ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัน
เอ้ยเอเลี่ยน
UFO ว่าแต่
เอเลี่ยนมึงหลงผิดเอ้ยมึงมีปืนด้วย ผมอยากได้ปืน ผมขอลองใช้ปืนของคุณหน่อย ยุคสมัยโอ้ย mythic เลยเหรอ เลกัน
ฮะ
ระดับ mythic ขายได้ไหมเนี่ยศพเนี่ย
แต่เอเลี่ยนก็เวเลเวลอยู่นะ
เอเลี่ยน เอ้ยมันลาบูลาวาลูวาลูวาลู ปืนระดับ mythic ยิงได้ไหม
โอเค
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ม้ากูจะตายไหม
โคตรแรงอะดูแล้วอะ ไม้ตายได้ไงมันม้าพลังเวท ทำการยิงจากระยะไกล
ไม่เดี๋ยวผม
โป้ง
จะลุยเอง ผมอยากจะลองเก็บเกี่ยวพวกมันด้วย
อะไร
นี่ เอ๊ะ damage
มันมีแต่ potion เลือดอะไม่มี mana potion อะ
เอ๊ะ damage อือหือ
อืมเอาไปเลย
damage สุด epic หัวเห็ด หัวเห็ด ถือดิ เอาปิงเหรอ
25
เอ้ยมัน pick up ได้เหรอเดี๋ยว มันกด pick up ได้ม่อน
3,000ฮะ
เนี่ยหัวเห็ด
เออ
กินเหรอ
ยิงมันยิงได้
ฮะ มันมี reload นะแต่อ๋อมันต้องใช้มานานหรือเปล่า
กูมี mana แต่กู reload ไม่ได้
เอาแล้วมันใช้อะไร
ไม่รู้
หมวกนี้ก็เอ้ยหมวก
ขายแม่ง 25 บาท
นี้ก็สวมใส่ได้
เอาใส่หัวท็อปน่ารักเลย
<laughs> เฮ้ยเพิ่มเลือด
เฮ้ย
เลือดมาเป็น210ใช่ไหม ใช่จาก200มาเป็น210คุ้มไหมนี่
เฮ้ยของของดีของดี
อ๋อ บวก regen เลือดด้วย regen เลือดอีก0.1
อ่า
แล้วไอ้
แล้วตอนนี้ก็จะมีเจนเลือด
ตัววิญญาณอยู่ไหนตัววิญญาณ
กูกำลังเอาขนไปให้
และ Glowing Mushroom ใช้ยังไงเนี่ย เฮ้ยนั่นเขากำลังตีอะไรกันอยู่อ่ะ ใครทะเลาะกัน
เอ๊ะเดี๋ยวทำไมตัวมันไม่คุ้นวะเดี๋ยวตัวไม่คุ้น
ไปดู อุ้ย ไม่คุ้นเลยอ่ะ เฮ้ย
อัศวิน
ไม่ซามูไรซามูไรมึง
ซามูไรซามูไร
ผิดบทละ
อัศวินเหี้ยเลย
ซามูไรสีดำกับสีแดง
เฮ้ยซามูไรตีกับนินจา
ตีกัน โรนิน
นินจาเปล่า
คนนี้ชื่อว่าโรนิน
โรนินเหรอ
คนนี้ชื่อว่าซามูไร
ซามูไรโรนินอันนี้ขาย
แล้วก็เอาไปขาย เออไอสมุดหนังสือสมุดหนังสือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอพวกซามูไรกันนินน่าจะลองไปขายดู
ขายเลยไหม
สมุไรกันนินของใหม่
งั้นเอาสัก
เก็บไว้สาม
งั้นลองเอาไปวางไว้ ปอย
เฮ้ยข้างบนนั้นต้องมีเจ้าหญิงแน่นอนเลย เหมือนกูเห็นแม่มด
ไปยิงเจ้าหญิงตรงนี้แหละ
กูเห็นแม่มด ใช่ไหม
มาคุยกัน
แม่มดใช่ไหม แม่มดมึงเจอปืนเอเลี่ยนกูแน่
ใช่
นี่ศึกการไล่เวทเดี๋ยวกูไล่เวทระยะประชิดเอง เอาจะตายแล้วนี่ เอาไล่เวทติดกำแพงด้วยโอ้เจริญแล้ว
หัวแตก
โอ้ยกูเข้าไม่ได้กูตัวใหญ่เกิน
ไว้
ข้างบนมีอะไรบ้างถ่ายไว้ดูหน่อย เข้าไม่ได้
มันได้อ่านเดี๋ยวกูส่งของลงไปให้นะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูเอาของลงไปให้ดู
โยนโยนมาเลยโยนมาเลย
มันมีคริสตัลบอลเว้ย
มันมีข้างบนนู้นด้วยอ่ะ
แล้วก็มี โอบุ๊ก
อยากเข้าไปดูแต่กู โอ้โหเฮ้ย วาลูเหรอ epic อ๋อ crystal ball เก็บไม่ได้ equip ไม่ได้ วอยเมดพ่อมด ใช่ไหมไม่ใช่แม่มด
อืม
รวมแม่มด แม่มดหรือพ่อมด
พอหมด
แล้วมีอะไรอีกไหมข้างบน
ไม่มีแล้วมีแต่หนังสือเก่าเอาไปอ่านไว้แล้ว
แค่นี้ ร้านค้าปริศนา
มาวางรอบนี้
อ๋อ
รอพอหมด
อ๋อแต่ว่าคนละคนกันอันนี้เป็นคาถาเวทมนต์คาถาน้ำแข็ง แล้วก็มีคอ โกเลมคอ
ด้วยใช้โกเลมสองตัวไหม
เอ้ยมันวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยมันจัดการศัตรูได้ด้วย อ๋อมันจะวิ่งไปจัดการศัตรูเมื่อกี้มันจะวิ่งอยู่
ฮะ
ชิด ไหนขอลองซื้อหน่อยดิ เฮ้ยมัน reset
แม่มดขายได้แค่ 50
เป็นคา ถาไฟ เมื่อกี้ซื้อคาถาน้ำแข็งมา
เฮ้ยไอพวกโรนินขายได้ราคาดีมากเลยอะ
reset อ่ะเท่าไหร่
25
ตัวเล็กห้า
ได้โรนิน 35
นี่35แล้วสมุไรอ่ะ
เออ ซามูไร25
สมุไร25
เออ
ราคาดีจังวะแบ่งๆกันบ้างเอ้ยมีของขายด้วย เอาชุดเกราะมันมีชุดเกราะทองด้วยเนี่ย
นี่มือข้างไหนวะ
ออฟ ออฟขายได้ 65
เล็บ กูมีข้างไหนวะ
อันนี้อะไรวะเมจิกไพลอน300กว่า
มีเล็บ ไอตัวอันเดียวกันที่เราใช้กับในอวกาศไหม
เหรอแบบยิงได้นะป้อมปืน
อืม
อันนี้200กว่าอันนี้45 บาทอ๋อเนี่ยฐาน45 บาท ไม่คาถาบอนขายซื้อได้นะ
เออกูไปซื้อแมคคาทาเลยก่อน
ไม่คาถาไฟมึงอ่ะของกูเป็นไม้คาถาน้ำแข็ง
ไหนอยู่ไหน
ร้านค้าอยู่ฝั่งหนึ่ง คาถาน้ำแข็ง
คาถาไฟ
reset ก็เป็นคาถาไฟเหมือนกัน นี่ดูนี่สัตว์เปลืองพลังเวท
เหี้ยโคตร